เยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กปลาหันลูกหม้อไว้ยอดคน มีพิษทั่วสารพางตลอดล่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
And this is the Muay Thai. You can watch now.
Welcome to Thailand.
โอเคนี่ฮาวได้แค่นี้ครับเอามวยไทยของเราครับผมเรามาดูศิลปะการต่อสู้ด้วยอาวุธไทยครับ และนี่ครับคือมวยไทยนวอาวุธนั่นเองครับอาวุธทั้ง9ครับสองมือสองศอกสองเข่าสองเท้าและหนึ่งศีรษะครับมาดูเขาจะสู้กันอย่างไร
มีนาคาบิดหางเตะเข้าที่ก้านคอโอ้ยชอบใจขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงเขาด้วยครับผม
And a big snake low tail.
แปลว่า
นาคาบิดหาง
ตีเข่าเข้าไปตีเข่าเข้าไปวิ่งออกมาโอ้ยล้มนี่ยังไงยังไงไปต่อเลยไอ้หนุ่มไอ้ที่ล็อกนี่ไอ้พักได้ผ่อนกันเวียงไอ้ใจเชื่อไอ้โดนเอาคืน
ตีเข่า and
ตีเข้าไปโอ้ยเข้าไปที่คิ้วข้าง
โอ้ย ตีก้านคอ
ซ้ายโอ้ยนี่ไง ครับเล่นจริงเจ็บจริงครับ
And a kick to the neck.
แปลว่า
เตะที่คอ
ที่คอ
ได้แค่นี้โอ้โห
ทุบไปที่หลังอันนี้ kick
And a hit in the back.
in the back หัวไป
โอ้ย
โอ
เตะโอ้ย
้ย
And a kick in the พุง มั่วไปก่อน
kick in the chest
โอเค โอ้
เตะมาทีบวิรุณหกกับเตะก้านคอไม่โดนปั๊บ หนูไต่เล่าเวียงควับ
And a mouse on the bar.
โอ้ย แปลว่า
หนูใต้ปาก
แม่เรานี่เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะ
พูดไปก่อนเออให้เขาเข้าใจ
มากระโดด
เฮ้ยเข่าลอย
เฮ้ยจ้ะ เวียง
And a five
เข่า
ankle
ไปแล้วโอ้ยโดนอีกแล้ว
ไอ้ มึนเมาหมัด
ฤาษีปดยาโอ้โห
And grandfather do and pharmacy.
แปลว่า
คุณปู่ทำยา
ไหนคู่แรกครับคูก้า
And then win by TKO in the blue corner. ก็จบไปแล้วสำหรับแม่ไม้มวยไทยด้วยการต่อสู้ด้วยมวยไทยครับ กระบี่ in the physical education in a every week for 1 hour per week.
Yes.
แปลว่าอะไร
แปลว่าเด็กไทยนะครับเรียนกระบี่อันนี้เนี่ยนะครับในหนึ่งสัปดาห์ในวิชาพละศึกษาเนี่ย ก็ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่เป็นคนไทยนะครับก็เชื่อว่าเคยผ่าน
นะครับ เย่
การเรียนวิชากระบี่กระบองมาแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ อาวุธนี้คืออาวุธกระบี่ครับครูก้า
ครับผมเป็นอาวุธพื้นฐานของกีฬากระบี่กระบองครับ เชื่อว่า ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ น่าจะเคยผ่านอาวุธชนิดนี้มาครับต้องเหน็บใส่กระเป๋านักเรียนไปโรงเรียนทุกอาทิตย์
ครับ ใช่ครับ
นะครับ เพื่อไปเรียนวิชานี้ครับผม เรามาดูครับ
10ขึ้นเหนือเสียน
ต้องแปลไหมไม่ต้องนะโอเค
ต่างธูปต่างเทียน ลูกขอไหว้คุณพระพุทธสุดเลิศล้ำลูกขอไหว้คุณพระธรรมแสนสุขใจ ลูกขอไหว้พระสงฆ์ผู้สุดแสน ผู้สืบแทนพระศาสนาไว้ ลุนบิดามารดอน ผู้อุ้มอุทรจนเติบใหญ่ ลูกขอไหว้คุณครูขอให้ดลใจสิง ขอให้มีความคิดด้วยเร็วไว ลูกจะฟันตีแทงอย่างไร ให้มันคล่อง ไปเสมือนประหนึ่งช่องน้ำไหล ลูกจะฟันตีแทงอย่างไรอย่าให้ติด ไปเสมือนประหนึ่งลิตรตาไม้ ถ้าลูกพบศัตรูขออย่าให้สู้ลูกได้
และนี่ครับคือเยาวชนไทยครับที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของไทยเราเอาไว้นะครับ ก็ If you understand, please clap your hand for
Thai youth.
Okay, no.
Thank you.
ไม่เข้าใจที่พูดหรือไม่เข้าใจเรานะ
Thank you.
และนี่ครับก็จะเห็นว่ามีรำครับสลับกันไปครับ เรียกว่าเป็นไม้รำนั่นเองครับ
เดินสลับฟันปลา
ถูกต้องครับผมโดย
ในภาษาอังกฤษคือ
and
ซิก แซก
fish tooth zigzag zigzag นะครับ
ซิกแซกใช่
นะครับก็ คู่นี้ครับม.5 กับม.6 ครับผมพี่น้องกัน
ครับ
เคยได้รับรางวัลครับจากการไทยกรมพลศึกษาครับ ได้รางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมาครับ ในคู่นี้ครับ แป๊บหนึ่งครับคนภาคใช้ Google Translate อยู่ครับ มาดูครับการไล่รำครับก็จะมีทั้งสิ้น 12 ไม้รำ แต่เราก็จะยกมาตามระเบียบการแข่งขันของกรมพละศึกษาครับที่จะใช้เพียงแค่ 4-6 ไม้รำ
ครับ สี่ไหม ครับผม
เท่านั้นนะครับ โดยเวลาในการทำการแข่งขันครับจะอยู่ที่ 7 นาทีครับ กีฬากระบี่กระบองเนี่ยครับก็จะต้องฝึกซ้อมแรมปีเลยนะครับกว่านักกีฬา1คนจะเข้าร่วมการแข่งขันจนไปถึงได้รับรางวัลในการแข่งขันได้ แต่เวลาในการทำการแข่งขันนั้นเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นครับ
ครับ
ซึ่งจะต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากครับผม และในคู่นี้ครับจะเห็นได้ว่าตัวรูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่ครับ เนื่องจากเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนั่นเอง ก็จะตัวหนาตัวสูงกันทั้งคู่ครับ แต่อาวุธเล็กๆแบบนี้ครับกับกระบี่ครับจะดูว่าเขาจะสู้กันยังไงครับ
ถวายบังคมเร็ว
มาดูครับจดจดจ้องจ้องครับนี่คือการโดนไป คือการหยั่งเชิงคู่ต่อสู้ครับ มาดูนะครับ พร้อมแล้ว
เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยตีเฮ้ยฮิตฮิตฮิตจ้าจ้าจ้า
เฮ้ยครับ
cut your head เตะไปที่หลัง
เตะ โอ้โหที่หลัง
kick in your back เฮ้ยจ้าเฮ้ย
เตะ
โอ้โหไว้วัดทั่วโอ้โห
ที
ยังไง มองจดจดจ้องจ้องขึ้นตีมา
อย่าให้มันหลุด ลุกขึ้นมาได้ตัดเอ้ยยังไง ตัดหัวไปเกี่ยวอะเตะโอ้โห
จ้าไว้ไว้ โอ้ โห
เข้าไปที่ลิ้นขุยอะ
ลิ้นปีฮะ
อ๋อ อันนั้นมันสั้นกว่าหน่อย
ใส่
ดูครับโอ้โห อย่างไรครับไปแล้วครับโอ้ช่วย
เฮ้ยตีเฮ้ย จ้าเฮ้ยไว้จ้าเฮ้ยใส่ไปไอ้ไว้ลบหัวไว้เฮ้ย
ที
ทีเข้ามาโอ้ยจ้าเฮ้ยไอ้ไว้จับตัดหัวทีเตะโอ้โห
เตะโอ้โห
เสียงดังฟังชัด เตะก้านคอ
มึนกันเลยดีครับเมาเท้าฮะไปแล้วอย่าให้มันลุกขึ้นได้จังหวะนี้
ตี จ้า เฮ้ย ตัด วายสัตว์โดดตีไปไอ้ตี เฮ้ยตัดหัวไปโอ
จระเข้ฟาด้หางครับคอกโคไดแบ็คคิก
ยไอ้ ฮะจระเข้ฟาดหางครับ
อันนี้ตรงแน่นอนเฮ้ยตัวมาแล้วยังได้โอ้โหเสียหลักเอาเลยครับ
แต่ ที่ไปที่เพื่อโอ้ยโอ้โหเสียหลักระวังหัวกระแทกลำโพงให้ไอ้หนุ่ม
หมดแรงครับ
ยังไงเฮ้ยเพื่อโอ้ยไอ้ไง
เข้าไปที่ท้องตีไปที่โอ้โห
โอ้ย
ออกมาจากร้านโรตีหน่อยลูกโอ้โหเกือบเหมาแล้ว
เพื่อ
ไว้
โอ้โห ถ้าชอบใจขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
โอ้โห
เป็นไงครับผู้กล้า มีคู่แรกคู่ที่สอง
คู่ที่สองตื่นเต้นเร้าใจมากแต่ฟังไม่ออกครับ อยู่ในชั้น มัธยมต้นเพียงเท่านั้นครับ ก็จะเห็นได้ว่ารูปร่างครับ ตัวเล็กครับแต่ปราดเปรียวรวดเร็วแน่นอน ก็จะทำการถวายบังคมครับเนื่องจาก ในสมัยอดีตครับ การแสดงกระบี่กระบองนั้นครับจะทำและเกิดขึ้นในรั้วในวังเท่านั้นครับ ซึ่งจะเป็นการแสดงต่อหน้าพระพักตร์ครับผม เพื่อเป็นการซ้อมรบครับในช่วงที่ศึกสงครามเนี่ยสงบลง เพื่อเป็นการคัดหาทหารเอกในแต่ละช่วง นะครับแต่ปัจจุบันครับอย่างที่บอกไปเรามีการเรียนการสอนในวิชาพละศึกษาครับทำให้ประชาชนคนไทยอย่างเราครับได้เรียนรู้วิชากระบี่กระบองครับ และถ้าพูดถึงไปไม่ได้ครับผม วีระกษัตริย์ของไทยครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ท่านได้กอบกู้เอกราชครับ และก่อตั้งกรุงธนบุรีขึ้นมาครับ เป็นราชธานี โดยการกู้ชาติใช้ดาบสองมือเป็นอาวุธหลักครับ ถ้าจะสังเกตเห็นได้ก็จากวงเวียนใหญ่นั่นเองครับอาจารย์ยุทธ
ครับผมฝั่งตรงข้ามเราฝั่งธนบุรี
ที่ ใช่ครับผม มาดูครับชุดดำส้มครับ อยู่ในชั้นกำลังขึ้นม .2 เพียงเท่านั้น
ขึ้นม .2
นี่ก็อยู่มาตั้งแต่ม.1 ครับ ฝึกมา1 ปีเต็มๆครับ เพิ่งมาเล่นได้เมื่อ3 วันที่แล้วอะ หยอกหยอกนี่ก็ผ่านการแข่งขันมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่ ครับผม
ส่วนดำเขียวครับ
ครับ
กำลังจะขึ้นม.4 ครับ
เป็นห่างกัน2 ปี
ใช่ครับ ดำเขียวนี่ กำลังจะเข้าศึกษาในแผนการเรียน gifted ครับหรือความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของโรงเรียนครับ
ครับ ครับ
ซึ่งบอกได้เลยว่ากีฬาของเราหลายคนครับก็อยู่ในแผนการเรียนวิทย์คณิต หรือวิศวะหุ่นยนต์ของโรงเรียนด้วยครับฉะนั้นโรงเรียนเราครับ การเรียนดีกีฬาเด่นครับผม และอีกหนึ่งอย่างครับของกีฬากระบี่วองครับคือเรื่องของ ความรู้สึกและความไว้ใจกันของคู่นะครับ เนื่องจากว่าจะต้องมีความการประสานงานกันครับ ในคนสองคนครับ ยกตัวอย่างอย่างดำเขียวเลยครับอาจารย์ยุทธ
ครับผม
จริงๆแล้วที่เห็นหยีหยีตานี่ไม่ใช่อะไรครับ
สายตาสั้น
สายตาสั้นนะ
300นะครับ
300 กว่าเกือบ 400 ครับ
ลบ 300ใช่ครับ
หนึ่งแขนนี่มองไม่เห็นแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าด้วยความรู้สึกและความไว้ใจครับ
ครับเพราะว่าฝึกซ้อมมาอย่างดีครับเป็นแรมปีนะครับ
ถูกต้องครับผม เราจะเห็นได้หนึ่งอย่างครับที่ศีรษะแดงครับจะสวมสิ่งที่เรียกว่ามงคลครับเหมือนกับกีฬามวยไทยเลย
มงคล ครับ ใช่ครับซึ่งมงคลเนี่ยเป็นสิ่งที่ครูผู้ฝึกสอนนะครับ
นะครับ
หรือครูบาอาจารย์นะครับจะเป็นผู้ที่ถัก
ถักให้ครับ
ครับผม
แล้วก็สวมใส่ให้ครับ
ครับ
แล้วก็จะนักกีฬาหรือนักแสดงก็จะมีมงคลเป็นของตนเองครับจะต้องรักษาไว้ให้ดีที่สุดครับ
ครับ ใช่ครับ
เปรียบเสมือนดังครูอยู่กับเราตลอดเวลาครับ หรืออีกในหนึ่งครับ ก็เปรียบเสมือนกับเฮดการ์ด
ใช่
ในกีฬามวยสากลสมัครเล่นครับ
ครับผมจริงๆแล้วเห็นเล็กสามารถป้องกันคิ้วตัวเองได้ด้วย
ก็ ถูกต้องครับ
ใช้ป้องกันศีรษะตัวเองได้ด้วยนะครับ
ก็ได้ลำเป็นที่เรียบร้อยครับ มาดูครับดาบสองมือครับ จดจดจ้องจ้องครับค่อยๆย่องครับดูเชิงครับ นี่ครับ การตีแปลงหรือเดินแปลงครับอาจารย์ยุทธเป็น
ครับ
อีกในหนึ่งนี่หมายถึงอะไรครับ
เป็นเหมือนกับการสำรวจพื้นที่ครับ นะว่าพื้นที่ที่เราใช้ทำการแสดงหรือทำการต่อสู้เนี่ยหรือไม่นะครับ
และอีกหนึ่งอย่างครับก็คือเป็นการหยั่งเชิงกับคู่ต่อสู้ครับ
ครับ พร้อมแล้วครับ เราไปดูการต่อสู้โอ้ยถีบไปที่อก
โอ้โหไอ้น้องม .2 ครับ
เราวางโดนคนดูด้วยหนูว้ายเฮ้ยเตะโอ้โห
ไม่โอ้โหดังแป๊ะนะ
เตะอย่างนี้
น้องมันเอาคืนยังไง
ว้ายชักเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชักเฮ้ยจับว้ายชักเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
อีกเตะโอ้ย
หน้าสั่นกันไปข้างไงฮะ
เตะไม่เกรงใจพี่เลยครับไปอีกแล้วไม่ให้ตั้งตัว
จ้าเฮ้ยไอ้จ้าเฮ้ยซับตีเฮ้ยไอ้เฮ้ยจ้าไว้ก็ทีไม่โดนเฮ้ยจ้า
โอ้ยถีบเข้าไปที่หลัง
เฮ้ยจ้าเฮ้ย โอ้ยตีเข้ามา
ใส่เข้าไปแล้วตีหัวขาขาหัวโอ้ย
ล่างบนชับ ฟาดหางไม่โดน
ฟาดหางแล้ว เตะกลางโอ้ย
หัวโอ้โห จดจดจ้องจ้องตีเข้าไป
อย่า โอ้ย
คนล้มต้องซ้ำนะดิไอ้นี้ไอ้จ้าเฮ้ยทีบซ่าเฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้
โอ้ย ทีโอ้โหถีบน้องเจ็บเลย
โห ว้าใช่เฮ้ย
ตี
เชื่อหัว เชื่อ เฮ้ยเชื่อ
เข้าไป
โอ้โห หนึ่งดาบหมายถึงหนึ่งชีวิต
และจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับอาวุธดาบสองมือครับ เราไปดูเนี่ยครับหรือกระบองเนี่ยครับก็ จะใช้เหล็กทั้งท่อนครับ
ครับ
ในการ
แสดงว่าต้องหนักมากๆเลยนะครับผู้เล่นหรือผู้ใช้ก็ต้องเป็นคนที่
สู้รบ ถูกต้องครับ
สูงยาวเข่าดีนะครับ
ใช่ครับ แต่ปัจจุบันครับเราใช้ไม้หวายหรือไม้พองมาใช้แทนเนื่องจากเคยลองให้นักกีฬาใช้แล้วครับยกไม่ขึ้นนะ
ครับ
นึกว่าแบกดัมเบล
ใช่ครับเหมือนเล่นเวทตลอดเวลา
ใช่เพียงแค่ไม้หวายแค่นี้ก็เหมือนยก ตัวบาร์เบลอยู่แล้วตัวท่อนเวทอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ในลักษณะของอาวุธพรองต่อพรองครับอย่างที่บอกไปตัวผู้เล่นต้องมีรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรงกำยำครับ
ครับ แล้วก็จะต้องใช้อาวุธให้คล่องด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับเพราะว่าอาวุธยาวๆเนี่ยนะครับเรียกว่า คนที่ใช้อาวุธยาวเนี่ยได้เปรียบ
ใช่ครับ
เพราะว่าช่วงห่างของระยะอาวุธนะครับที่สามารถใช้ป้องกันตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้รุกคู่ต่อสู้ได้ด้วย
ถูกต้องครับแล้วเนื่องจากอาวุธเป็นอาวุธ ยาวๆท่อนเดียวครับแต่มือทั้งสองข้างเนี่ยต้องจับอยู่บนอาวุธ
ครับ ครับ
ซึ่งจะทำให้ลักษณะการใช้พลิกข้อมือหรือพลิกมือเนี่ยจะต้องดีมากๆครับในการใช้
ใช่ครับ
เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่บอกเลยว่าปัจจุบันหา คนเล่นว่ายากแล้วครับหาสำนักในการสอนเนี่ยยากยิ่งกว่าครับ
ครับ
เนื่องจากส่วนใหญ่แล้วครับในโรงเรียนนะครับระดับมัธยมเนี่ยก็จะมีการสอนเพียงแค่อาวุธกระบี่
กระบี่
หรืออย่างมากก็เป็นดาบสองมือเพียงเท่านั้นครับ
ดาบสองมือ ครับ แล้วก็ของยาวๆแบบนี้ครับไม่ได้มีแค่อาวุธพลองครับครูก้า
ครับผม
มีอาวุธง้าวนะครับก็คือพลองต่อด้าม
ใช่หัวเป็นดาบฝั่งหนึ่งครับ
นะครับเป็น ใช่ครับ
ซึ่งนะครับก็จะเห็นได้จากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
กษัตริย์ผู้กู้บ้านกู้เมืองของเราครับอาวุธง้าวครับผมในการสู้รบกอบกู้เอกราชของไทยเรามาได้ครับ ครับเรามาดู อย่างที่เห็นครับหนึ่งคน ลำ พรมนั่งอีกหนึ่งคนลำพรมยืนนะ
ครับ
ก็ จะมีการยุบการย่อ การยืนครับ ซึ่งอาจจะสังเกตได้ว่าท่าทางเนี่ยมีความเทอะทะครับ แต่คำเดิมครับแข็งแรงทนทานแน่นอน
ครับ
เหมือนยักษ์ตีกันครับ วิชาความรู้ครูถ่ายทอด ให้รู้รอดปลอดภัยในทุกที่ ดำรงตนสร้างตนเป็นคนดี ปะหนึ่งที่ความรู้ครูให้มา และสิ่งที่สำคัญที่สุดครับสำหรับ เราชาวไทยครับนั่นก็คือการเคารพครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณนั่นเองครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเราครับผม และอย่างที่บอกครับ การไล่ลำก็ ย้ำอย่างเรื่องเดิมครับในทางพละศึกษาครับเราเปรียบเสมือนการยืดเหยียดกล้ามเนื้อครับ
ครับผม
หรือการ warm up นั่นเอง
ก็ใน ถูกต้องครับในการเล่นก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬาครับที่
ครับผม
เหมือนกับกีฬาอื่นๆครับที่จะต้องฝึกฝนทักษะนะครับในทางด้านของสมรรถภาพร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงตัวครับ
ใช่ครับ
balance การระเบิดพลังกล้ามเนื้อนะครับก็จะเป็นเหมือนกับกีฬาชนิดอื่นๆเลย
ใช่ครับ
นะครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบหายใจระบบไหลเวียนเลือดครับ
ถูกต้องครับเนี่ยมีการควบคุมลมหายใจได้ดีนะครับก็จะสามารถเล่นกีฬาได้เป็นอย่างดีหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างดี
ใช่ครับ แล้วในการเล่นกระบี่บองครับเราจะใช้เรื่องของหลักการระเบิดพลังครับ หรือการเรียกเค้นแรงออกมาใช้ในครั้ง
เป็น ระเบิดพลังกล้ามเนื้อครับ
หลายคนถามครับว่าที่เห็นเล่นกันนี่โดนกันจริงๆหรือเปล่าบอกเลยว่า
โดนกันจริงจริงฮะใช่ครับเจ็บไหมครับ
ของจริงครับ เราเจ็บจริงครับเตะจริงตีจริงครับ
เจ็บจริง ครับ
เนื่องจากว่า เป็นการฝึกมาอย่างดีแล้วครับ
ครับผม ทั้งคู่พร้อมที่จะ เดินย่างสามขุมนะครับก่อนเข้า ต่อสู้ มาแล้วครับจังหวะนี้ไม่ตีเข้าไปตีที่หัวโอ้ย
หวด หวด หลบได้โอ้โห
ตี หัว ลึกๆหน่อยไอ้หนูระวังหัวมีโลทีไว้ชะไว้ตาไว้ชะ
ดูครับ นี่ครับ แล้วความยาวแต่รวดเร็วอยู่ตรงนี้
ไว้โอ้ยเก็บหลังโลตีไว้ด้วยจ้ะไว้ตีไว้จ้ะไว้ตีวีเชียไว้ชาย
โอ้ย ตี ตีตีตี โอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบโดนหัว
ไว้จ้ะไว้เตะที่หลังโอ้ยไว้ชักโดนเที่ยวโอ้ย
เตะเข้าไปที่หลังโอ้ยไป โอ้ย นี่ครับอาจดูตัวใหญ่เทินท้าครับแต่รวดเร็วถึงใจแน่นอน
ไว้จ้ะไว้ตีไว้ชักไว้ที่โคนแรงแรงล่างบนบนล่างล่างบนไว้ชักไว้มาไว้เชื่อโอ้ย
หวดตี ตี ตี โอ้โห
ไว้เตะตาคอโอ
พลาดไม่ได้เลยโอ้โห้
ย
หงายอีกแล้ว
ยังไงเฮ้ยตีไม่คนลงต้องสามไว้
ไม่ให้ ไม่ให้ลุก เกี่ยวมา
ชายโวยเพื่อโอ้ย
เตะโอ้โหเข้าไปที่หลัง
ไว้ชักไว้โอ้
โอ้ย จระเข้ฟาดหางซ้ำไปอีกที
ย ตีไปหัวตีทีนึง
เกี่ยวมาเตะโอ้ย้เข้าไปที่หลัง
โอ ยไว้ชายไว้ไทยเพื่อโอ้ยกระโดดถีบด้วย
ตี ที โอ้ย
โอ้ย
หลังโอ้ย
โอ้ยเจ็บหลัง ไว้เก็บ
ตีแล้วกระทุ้งเข้าไปแล้วตี
ชัก กะหง เพื่อตีโอ้โห
โอ้โห ถ้าชอบใจครับขอเสียงปรบมือ Art Show in กระบี่กระบอง How is T guy to fight? หนึ่งคนถือดาบสองมือหนึ่งคนถือดาบโล่อีกหนึ่งคนถือดาบเตะโอ้โหเฮ้ยหัวทิ่ม
เฮ้ยถีบชัดตัดไว้ใช่ไว้โดนเตะชับใช่ใช่เฮ้ยชับเฮ้ยว้าว้าชับ
ตัดไปทีไปที่หลังเฮ้ยมาทางนี้แล้ว
มาชับไว้ชับตีตีเฮ้ยตีตีตีกายตัดที่หัวตีไว้ชับตีเฮ้ย
มายัง โอ้โหเพียงพับไม่ได้เลยครับ ไม่มีใครเป็นพวกใคร แทงมาจ่อไปในบางหางโอ้โห
ปั๊บ ฟาดหางว้ายเฮ้ยตีอย่าหันหลังให้ศัตรูเลยเด็ดขาดว้าย
ไอ้นั่นมึน ไปแล้วตัดกลับมาเกี่ยวเตะเข้าไปที่หน้าอก
ว้าย โอ้โห ว้ายตีว้ายเถิบสักเฮ้ยตีเฮ้ย
เฮ้ยเข้าโอ้โห แล้วตีตี
เฮ้ยซ้าย สาว หัว
ตี
ว้ายทีบโอ้ยว้าย
ทีโอ้โหตัดหัวทุบหลังตัดทีบ
ว้าย ว้าย เอาโดดว้าย
เฮ้ยขาก็ตัด
ตี จับปาดเข้าไป
ปาดไป
วับเตะก้านคอโอ้ยเข้าไปที่ปลายคางว้ายชักเฮ้ยชับตัด
ตี เตะก้านคอโอ้โห ตัดเตะที่หลัง
เทโหโดนอีกแล้วชักเฮ้ยตีตีเฮ้ยชักตัดไปหัวทีบที่หลัง
ลุกขึ้นมาให้ไวโอ้โห ที
โอ้โห
เข้าไอ้ปัดตีหลัง
โอ้ยตีไม่เกรงใจน้องมันเลยว้า
ตีโอ้ย ทุบไป
เชื่อ เชื่อเชื่อ
ตายไหม
ฝากลูก
โอ้โห
เมียข้าด้วยเชื่อ
ตีเหลือแต่แขนยังสู้ได้โอ้โห
เชื่อโอ้โห ยังไง
ไอ้นั่นยัง
หลัง
คลาน
ควายหัว
ตีไปโอ้โห
ควายชัก
แล้ว
ต่อยไปที่โอ้
โอ้โห
โห
มีพงศูนย์อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยโรงเรียนวัดราชอุทิศขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ And see you again tomorrow at 6 p.m. and 2 p.m.